เอ่อซื้อทรายแมวซื้ออาหารแมวด้วยโซลิดโก วันนี้น่าจะโดนประมาณสามหมื่นอะดูจากทรงละห้องน้ำแมวอัตโนมัติอีกอืม วันนี้จะซื้ออาหารแมวมาผสมกับเฮ้ยติม ผสมกับไอตัวนิวเทียนซับซีโร่ เหมือนไอโมจิจะชอบโซลิดโกมากกว่าจะซื้อโซลิดโกมาไว้ด้วยข้างหน้ามีคน ลิปมันลิปมันต้องใช้ด้วยเหรอ เอาไปไหนแล้ววะ ไม่ค่อยดีนะเนี่ยไล่คนเนี้ย มันจุกเด็ก เราเสียเวลาเดินไล่มันนานด้วยตะเกีย จุกเด็กอย่างเดียวเลย ผมซ้ำแม่งแน่สัตว์มันจุกเด็กยับเลยอะดูดิไม่ออกจากจุกเด็กด้วยมึงดู อ่าโดนกูซ้ำด้วยกูบอกแค่นั้นจุกเด็กกูเหรอ ขอบคุณซับเดือนที่เจ็ดครับมีรักขอบคุณครับ คือผมซ้ำแม่งยับอะผมบอกแค่เนี้ย อ่า กูซ้ำยับเลยกูบอกเลยจุกเด็กเหรอ จุกเด็กเหรอจ๊ะ เออสวย มาดิไอสัตว์ มาดิ กูซ้ำมึงยับอ่ะอันนี้มึงจุกเด็กเหรอ จุกเลยเพื่อน อืม เซฟมันให้ได้ก็พอ แค่นั้น จุกเด็กเหรอ จุกเด็กอ่ะน้อง มิสเตอร์ไรเฟิลจะต้องเรียกกูว่าอาจารย์นะกูบอกแค่นั้น จุกเด็กใส่กูอ่ะเพื่อน กูบอกเลย มิสเตอร์ไรเฟิลยังต้องเรียกกูว่าอาจารย์ จำคำกูไว้ ถ้ากูจะซ้ำอ่ะนะกูบอกเลย แค่นั้นเพื่อน ถ้ากูจะซ้ำไม่มีใครสู้กูได้กูบอกเลยแค่นั้น เอาเลยเพื่อนกูซ้ำอีกอ่ะเอาเลย อืม โนสนมาเลยทางลงทางหลังอ่ะ ไม่สนหรอกทางลงทางหลังอ่ะ มาเลยกูซ้ำยับ แค่นั้น ผมจะพังไม้นะโอเคสวย กูอะโนหนึ่งเลยถ้ากูจะซ้ำอ่ะแค่นั้นเพื่อนมึงจำคำกูไว้ จำคำกูไว้ถ้ากูจะซ้ำอ่ะนะเพื่อน โนหนึ่งก็คือกูเอง เอาเด ช่วยเด อ่าไม่ช่วยไม่ได้ช่วยนะแค่นั้นเองไอ้แค่นั้นอ่ะมันไม่ได้ปั่นนะไม่ช่วยไม่ได้ช่วยนะ อ่าไม่ช่วยไม่ได้ช่วยนะก็คิดเอาเองก็วิ่งเล่นฟรีนะถ้าเมื่อกี้ไม่ช่วยก็ไม่ได้ช่วยแล้วนะ อ่ายังไง ยังไง เอาไม่ช่วยไม่ได้ช่วยแล้วนะเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี กุ๊กเด็กใส่กูเหรอนี่แหละ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี ไม่ได้ปั่นนะวิ่งเล่นนะอย่างงี้วิ่งเล่นนะ เอาไงดีเอาไงดี อะไรอะไร นี่อะไร ไงดีไงดีกวนโนหนึ่งเลยเพื่อนถ้ากูจะซ้ำมาแค่นั้นเอง จำคำกูไว้ หืม มึงทำไม มึงทำไม อืม ลิงเกอร์เทคอะรู้จักป่ะ ลิงเกอร์เทคอะรู้จักอ่ะ ไอ้คอเด็ดมันจะอยู่ข้างล่างนะตะกี้ มันน่าจะมีมือถือแน่เลยคอเด็ดอะ ผมไม่ได้ยินเสียงร้อง อืม โอ้ย ไม่โดนเฉย ใส่ด่านมากูว่าไอ้เควนตินนี่แหละใส่มาเชื่อผมปะ ยิบแม่เทพเจ้าจุกเด็ก แก้เกมได้เก่งมากพี่เบน มันใส่คือมึงว่าใครใส่ด่านมาช่องแชทกูว่าไอ้เฮียเควนตินนี่แหละเทพเจ้าจุกเด็กเลยแบบว่าทรงช่ำจัดเลยอ่ะอืม แต่ก็ตามนั้นแหละ เทพเจ้าจุกเด็กก็ต้องเจอเทพเจ้าซ้ำ สถิตล่างเลยอะเมื่อกี้กูบอกเลย คือมันแบบว่าคือแบบเจตนามันมันกะไม่ไปที่อื่นเลยอะ เจตนามันคือกะไม่ไปที่อื่นเลยอะอืม สถิตบ่อยได้ไหมร่างนี้เหรอ จริงเหรอ easy จริงเหรอ ค่าสามหนู <laughs> เอ้า เหยียดเหรอ ออกคลิปนะคิดดีๆ ออกคลิปนะพิมพ์เยอะๆอีอี อ้าวออกคลิปนะน้อง มันเป็นคนใส่ด่านมาด้วยดีกว่าไอคอเด็ดนึกว่าตอนแรกนึกว่าไอเควนติน แหม พลาดไปหน่อยนะ ไอหนุ่ม หนุ่มพลาดไปหน่อยนะหนุ่มแปะชื่อเฟซไว้ใน stream ลิงก์โปรลิงก์โปรไฟล์น่ะพลาดไปหน่อยนะหนุ่มนะ หนุ่มพลาดไปหน่อยนะหนุ่ม ลงตอนไหนครับคลิปเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงครับเดี๋ยวลง แม่หล่อเหลือเกินหล่อจริงๆหล่อสุดๆไปเลย ไอ้เหี้ยโตโตขนาดโตจนแบบโตจนแต่งงานแล้วยังแบบคิดไม่ได้เลยอ่ะอืมอันนี้วันนี้อันนี้ผมผมพูดเลยนะ โตนี่ขนาดแต่งงานไปแล้วนะแบบว่าแต่งงานแบบมีฟงมีแฟนไปแล้วยังแบบ คือแบบยังคิดไม่ได้อ่ะเออ February ยี่สิบหก สองพันยี่สิบสองมา stream ในเฟซไหนวะ โอ้ชัดเลยอืมชัดเลยอย่างนี้ใช่เลยคนเดียวกันแน่นอนอย่างนี้ชื่อเดียวกันเลย สังเกตจากลิงก์ stream ครับชื่อเดียวกันเลยครับสังเกตจากลิงก์ stream ชื่อเดียวกันเลยครับ โอ้โห โอ้พอณเดชน์สุดหล่อหล่อสุดๆไอ้เหี้ยไม่มีใครหลอกกับมึงแล้วในชาติใบนี้โดยโลกใบนี้ ด่าคนอื่นลาวอ่ะลาบอ่ะอืม หล่อสุดๆไปเลยอืมไม่มีคนหลอกกับมึงแล้วบนโลกใบนี้ อืมคนลาวเขาผิดอะไรวะเหี้ยลาบลาบลาบไม่อร่อยตรงไหนสัตว์ไม่เคยแดกเหรอยัดแม่ฮะไม่เคยกินเหรอไงลาบอ่ะ เออ กูแดกหมดอ่ะลาบปลาดงลาบปลาดุกเหี้ยอะไรลาบปงลาบเป็ดกูกินหมดอ่ะอร่อยไอ้ควาย <laughs>